เอาพอกันอยู่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ผมก็จะ พาหมักหมู หมูทอดขายไก่น้ำขายหมูทอดน้ำครับ หาเมืองวิธีการหมักเลยครับมาเอาสิใส่หยังเนี่ย ครับเชิญเลยครับ อันนี้หมูสิบโล หมูสิบโล ก็ใส่ ผงนัวครับ เนี่ยผงนัว ทุกส่วนของมัน ผงไฟผงนัวครับ หมู กับเกลือ
น้ำปลา
อ๋อน้ำตาลตัว เกลือ สองช้อนจ้าครับเกลือนี่ หมูสิบโลเด้อ ครับ อ๋อพอเอาใส่ผงนัวใส่เกลือแล้วครับเขาก็ใส่น้ำเปล่าน้ำ เพราะว่า ให้น้ำเปล่าเนี่ยเครื่องปรุงมันละลาย ละลายมันเข้าเนื้อหมู บ่แม่นว่า ให้มันแสบแต่ผิวๆมันครับให้มันแสบเบิดทั้งในพร้อมเอา ฟันเลย ฟัน มีอีกตอนหนึ่งลูก เริ่มหั่นหมดนี่ เขาก็ก้นให้มันเข้ากันครับ นุ่งให้มันเข้ากันแบบนี้ เอาเมื่อวานผมใส่น้ำนี่หลายเอาเมื่อครับหมูสิดูดน้ำ เบิดบาด นี่คือวิธีการหมักหมูนะครับ บาดนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาเมืองว่า ตอนเขาสิทอดนี่ เขาสิใส่แป้ง ทำไดแล้วก็ เขาสิทอดไฟซ้ำใดนะครับให้หมูออกมางาม ให้หมูมันกรอบแซ่บ นี่ผมขายหมูละสิบโลครับตอนนี้ ครับนี่คนไปเรื่อยๆคนให้มันเข้ากัน ส่งไปครับ ครับ ลงไป คลิปนี้เอาหมักหมูก่อน คลิปหน้ากะ เพราะมันวิธีการใส่แป้ง แล้วก็วิธีการทอดครับคลิปหน้า ครับ มันสิทอดจังไดมันแซ่บ นี่คือวิธีการหมัก หมักให้มันนัว หมักขามขึ้นขึ้นหนึ่งครับ เฮ้ยทอดมันค่อยแซ่บ บักแอ่มันเลยนี่ ใช่อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก็ได้ครับพอกันคลิปหน้าครับ สั้นๆ ผู้ใด อ่าบ่เข้าใจยังกะ เม่นมาถามนะครับเด้อผมสิบอก นี่หมูกะหั่นประมาณตอนซ้ำนี้ครับ ตอนซ้ำนี้ พอเขาทอดแล้วมันก็หดเข่า อย่าอย่าหน่อยหลาย หน่อยหลายก็ไม่ดี วิธีการหั่นหมูก็หั่นเป็นวัทุกคนแหละครับบ่ต้องเบิ่งหรอกวิธีการหั่นหมูมองวิธีการหมักเลยนี่หมูหั่นตอนซ้ำนี้ ง่ายๆบ่ยากครับ สบายสบาย แซ่บ เอาใส่ผงนัวกันอยากนัวหลายก็ใส่หลายครับผงนัวนั่น อยากนัวหน่อยก็ใส่หน่อยนี่คือสูตรของผม แล้วก็ เกลือนั่นสิบโลนี่ ผมใส่สองช้อนชาเกลือ น้ำก็ ใส่ น้ำนี่หมูสิบโลผมใส่ เครื่องลิตร น้ำเปล่านะครับ ครับผม แล้วก็นี่แหละครับ มันเขาเนื้อแล้วเขาก็เอาใส่ถุงเข้าตู้ไว้บัดนี้ มาร์กไว้ คืนหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับพอกันคลิปหน้า ว่าเขาจะมาใส่แป้งกับทอด ไฟห่อนทำใด สวัสดีครับ